โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปตัวละครตัวฟรีจากด่านสไตล์คุณปู่โกฮังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมของฟรีเซอร์ทองตัวกาชานะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปไว้อันนี้ก็เพิ่งมาทำนะครับผมฟาร์มทุกอย่างเรียบร้อยนะเห็นว่าเป็นตัวละครที่เล่นกับโกคูเด็กได้ดีไงแล้วคิดว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องฟาร์มเอาไว้นะครับเอาไว้เตรียมทำคลิป showcase โกคูเด็กม่วงเพราะว่ามันต้องเล่นคู่กันนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะไอโกคูเด็กม่วงจะได้ EZA นะครับบอกไว้ก่อนเลยงั้นเนี่ยใครว่างๆก็มาฟาร์มการ์ดใบนี้การ์ดของคุณปู่โกฮังด่านสไตล์รอไว้ก่อนก็ได้นะเป็นตัวฟรีทั้งทีนะครับแถมเล่นกับทีมโกคูเด็กได้ดีด้วย ก็มาเริ่มดูความสามารถกันเลยนะอันนี้เป็นความสามารถหลังจากเปลี่ยนร่างแล้วก็ EZA ตันทุกอย่างของเขาแล้วนะครับผู้นำนำให้กับทีมของสีแดงคิบวก3นำ 77% แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยเป็นการเพิ่ม ATK Defense 30% 1 turn ตี Supreme Damage แล้วก็ Lower ATK ฝ่ายศัตรูได้ debuff ได้นะครับ passive มีการตั้งต้นคิบวก3 ATK บวก 100% Defense บวก 150% แล้วก็คุณปู่โกฮังนะจะได้รับ Defense อีก 100% แล้วก็ Support เพื่อน ATK Defense บวก 20% ถ้าหากว่ามีตัวละครที่อยู่ใน cat ของโกคู Family อยู่ในทีมเดียวกันกับตัวนี้นะครับและคุณปู่โกฮังจะได้รับ ATK อีก 50% พร้อมกับ support เพิ่มไปอีก 20% เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าโกคู วงเล็บว่าเด็กนะตอนเด็กเท่านั้นนะครับเป็นตอนโตไม่ได้ต้องมีโกคูเด็กนะครับถ้ามีโกคูเด็กอยู่ใน turn เดียวกันกับคุณปู่โกฮังเนี่ยนี่แหละคุณปู่โกฮังจะได้รับความสามารถในการ support ซ้ำไปอีก ATK เพิ่มไปอีกก็คือจะตีแรงขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่ามัน support 40% ไปเลย นะถือว่าดีเยี่ยมมากนะครับและความสามารถต่อไปของคุณปู่โกฮังเนี่ยคุณปู่โกฮังสามารถโจมตีเข้าสีได้นะครับเมื่อเป้าหมายของเราติดสถานะ stun หรือว่าโดน seal ท่าไม้ตายอยู่ ถ้าศัตรูมันโดน seal โดน stun เนี่ยคุณปู่โกฮังตีเข้าสีได้เลยแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือคุณปู่โกฮังจะมีโอกาส high chance ในการติดการ์ด ถ้าหากว่ามีเลือดที่ 58% หรือว่าต่ำกว่านั้น อันนี้ผมแอบเสียดายเพราะว่า เลือดต่ำกว่า58มันอาจจะทำยากกว่าเลือดมากกว่า58ผมให้ผมเลือกนะผมเลือกเอาเลือดมากกว่า58ดีกว่า แล้วไอการกาดเนี่ยเป็นแค่โอกาส 50% นะครับไม่ใช่ว่าเลือดต่ำปุ๊บติดกาดเลยก็ไม่ใช่เหมือนกันเป็นโอกาสเท่านั้นก็เลยมองว่ามันก็เฉยๆนะแต่โดยรวมมันก็คือเป็นตัวละครที่เอามา support ให้กับทีมของ DB Saga ทีมที่ว่าโกคูเด็กมันอยู่ได้อะ ทีมโกแฟมก็ได้นะทีมโกแฟมทีม DB Saga แต่ก็แนะนำก็คือเป็นทีม DB Saga ดีกว่าเพราะว่า มันจะมีเรื่องของ link skill ที่ว่าลิงก์ของไอ้คุณปู่โกฮังเนี่ยมันลิงก์ดีกับพวก ทีมของ DB Saga ด้วยก็เลยคิดว่าเนี่ยรอโกคูเด็กม่วงได้ EZA หรือว่ารอไอ้กิจกรรมโกคูเหลืองเด็ก เข้ามาเนี่ยจะเล่นได้ดีเลยเรื่องของการอัพเส้นทางผมขอแนะนำว่าอัพ อะไรก็ได้แนะนำว่าอัพเบิลดีกว่าอัพเบิลเฉลี่ยคินะเพราะว่ามันก็หน้าที่ของเขาคือเอามา support ทีมนะครับเวลามันติดเบิ้ลเนี่ยมันได้ defense เพิ่มอีก 30% ได้ไงก็เลยคิดว่า เอาความถึกเข้าแลกดีกว่านะครับแต่ว่าผมเนี่ยผมแก้ปัญหาด้วยการใส่คิ15เบิ้ล15ไปเลย เรียกได้ว่าสมดุลของจักรวาล balance นั่นเอง <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะเป็นด่านของ Fighting Legend Vegeta นะครับเพราะแน่นอนแหละว่าด่าน Red Zone เล่นไม่ไหวอยู่แล้วRed Zone ไม่ไหว SBR นี่อาจจะเล่นได้แต่ว่าต้องเป็น SBR พวก DB Saga แหละ SBR ทีมแคทอะไรพวกนั้น นะครับมาเปิด turn สวยนะอันนี้เป็นทีม 170% หัวท้ายนะครับผู้นำของตัวเพื่อนเนี่ยเป็นผู้นำเบทังด้วยแหละก็เลยได้ 170% โอเค turn นี้นะครับเรามีคุณปู่โกฮังคู่กับโกคูเด็กพร้อมหน้าพร้อมตานะมีทั้งร่างลิงยักษ์และก็ร่างโดฮังเฟสเอาละมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงหน้าตาของ turn นี้ ถ้ามันดูดีกว่าที่ผมคิดวะเนี่ย ท่านผู้ชมมันไม่ใช่เล่นๆนะตัวฟรีด่าน Strike นะครับผมไม่ได้อัพลิงก์นะฮะ มีแค่ลิงก์ แต่ลิงก์ด้วยกันกับโกคูเด็กได้เกือบเต็มเลย นี่ดีนะ เพราะไอ้ลิงก์ส่วนใหญ่ก็คือเป็นลิงก์จากด่าน Strike ไงลิงก์ super strike อะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วมันหาคู่ลิงก์ยากแต่ defense ของคุณปู่โกฮังนี่หลัก 200,000 เลยนะ ใช้ได้นะครับคือพูดถึงแล้วก็คือ อย่าลืมว่ามันคือตัวละครสาย support อะแหละ support defense หลัก 200,000 ได้หลังยิงบวก defense อีก 30% นะครับผม แต่งั้นเนี่ยหลังยิงคุณปู่โกฮังน่าจะมี defense ประมาณสักหลักแบบ 230,000 250,000 ประมาณนี้นะครับใช้ได้นะ เสียดายที่ว่าไอ้ความสามารถในการกาดของคุณปู่เขาเนี่ยมันเป็นการกาดเมื่อแบบ ต้องเลือดต่ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปท่าไม้ตายก็แอบเท่เนี่ย <laughs> ท่าไม้ตายมันไม่ใช่แบบเป็นท่าไม้ตายก้องแก๊งอ่ะเขาทำใหม่หมดไง เป็นท่าไม้ตายเหมือนจะเป็นท่าไม้ตายของตัวมันเองแบบ unique เลยมั้งไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะตัวเมื่อกี้ คือผมจะบอกว่าในบรรดาตัวละคร Strike อ่ะมันก็แบบจะมีพวกสาย damage สาย sup อะไรกันบ้างอะเนาะแต่ว่าไอตัวละครสาย damage จากด่าน Strike อ่ะส่วนใหญ่มันก็เอามาก็แค่ฟาร์มเพชรเก็บไว้ดองรอกิจกรรมรออีเวนท์ที่มันต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตัวละครที่มันแบบ ทำเป็นตัวฟรีนะทำมาแล้วมันเอามาเล่นได้จริงๆอ่ะ พวกตัวละครสาย damage อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับสายแท้งจะได้ใช้คือไว้ง่ายนะไล่ลำดับเลยตัวละครตัวฟรีถ้าคุณฟาร์มมาเนี่ยตัว damage จะได้ใช้น้อยสุดนะครับตัวแท้งจะได้ใช้มากกว่าตัว damage และตัว support เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ได้ใช้มากสุดแหละเพราะตัว sup มันคือตัวละครที่แบบว่า มัน จะเป็นตัวฟรีหรือว่าตัวกาชามันก็คือหน้าที่ในการ support เหมือนกันนะครับและการที่ว่าคุณปู่โกฮังนี่คือเขา sup 40% ให้กับทีมของโกคูเด็กเนี่ยมันเป็นการ support ที่นับว่าเป็นระดับแบบตัวกาชานะเพราะการ support เอริเค defense 40เนี่ยมันเป็นการ sup ระดับตัวกาชานะครับแล้วนี่เป็นตัวฟรีไงคุณฟาร์มฟรีได้เนี่ยยังไงฟาร์มมาก็ได้เล่นในอนาคตนะครับ ในผมบอกเลยว่าในอนาคตนะถ้าตัวของโกคูเด็กม่วงได้ EZA เนี่ยคุณจะต้องได้เห็นคุณปู่โกฮังจากด่าน Strike ตัวนี้อยู่ในคลิปรีวิวผมแน่นอนบอกเลยเพราะมันเล่นด้วยกันได้ดีมากนะครับมัน work ด้วยกันได้ดีสุดๆเลยนะลิงก์ก็ได้นะครับ support ก็ซับตั้ง 40% เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงถ้าเอาไปเล่นด่านที่มันยากจริงๆ SBR อะไรอย่างเงี้ยอาจต้องระวังหน่อย SBR ยังดีที่ว่ามันมีลด damage จากไม้ตายแต่ว่าถ้าเป็นด่าน red zone เนี่ยผมว่าไม่ไหวว่ะหลัก defense 200,000 มันน้อยไปนะครับ ยิงเสร็จก็แค่ 240,000 230,000 ไม่มั้งไม่ได้เยอะกว่านั้นแหละนะ ถ้ามันจะดีจริงๆเสียดายก็คือไอ้ตรงโอกาสในการกาดของเขามันแค่แบบตอนเลือดต่ำและเป็นโอกาส high chance ด้วยไง มันยากไปครับ ถ้ามันติดการ์ดมาให้เลยอะไรเงี้ยถ้ามันมีความสามารถในการทำการติดการ์ดง่ายๆหน่อยเนี่ย จะเป็นตัวละคร support ที่ดีมากนะครับแต่พูดถึงแล้วภาพรวมมันคือมันดีนะเป็นตัวละครที่อย่างน้อยอะฟาร์มมาเนี่ยเอามาได้ใช้แน่นอนเพราะได้เอามายกตัวอย่างกับตัวละคร Strike ตัว EZA อื่นๆเช่นตัวอะไรบ้าง เบต้าเด็กภาค Z EZA จะด่าน Strike Mighty Max สีเขียว EZA จะด่าน Strike นะครับ ไอพวกตัวละครทำนองนั้นเนี่ยเป็นตัวละครสาย damage หมดเลยถามว่าฟาร์มมาเนี่ยหลังจากคุณฟาร์มมาคุณได้ใช้กันไหมแน่นอนครับผมไม่ได้ใช้กันเลย นะแค่ฟาร์มมาเข้าคลังเฉยๆ นะเหมือนเอาฟาร์มมาสะสมอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกไงตัวละครที่แบบ เป็นตัวฟรีสาย damage อ่ะมันจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นอกจากว่ามันจะ damage แรงจริงๆนะ ตัวฟรีที่มันจะได้ใช้จริงก็เป็นตัวละครสาย support อ่ะอย่างให้ผมย้อนไปในช่วงหลายปีเลยตอนกิจกรรมของโกฮังกับเซลเวอร์ไวมาครั้งแรกอ่ะจะมีตัวฟรีของไอ้นั่นโกคูพ่อลูกสีเขียวที่ได้EZA และมัน support ทีมโกแฟมได้ซึ่งตอนนั้นทีมโกแฟมเป็นทีมที่ดีมากด้วยนะครับ มันเป็นตัวละครตัวฟรีที่กลายเป็นว่ามันเอามายืนลิงก์กับโกฮังตัว LR สีฟ้าได้เลยในตอนนั้นนะเพราะมันคือตัวละครตัวฟรีที่สามารถ support ทีมแล้ว support ทีมดีด้วยไงก็เลยเนี่ยเล่นไปยาวเลยนะรู้สึกว่าโอ้โหไอตัวตอนนั้นนี่คือแบบ โกคูพ่อลูกเขียวตัวฟรีซูเปอร์ไซย่าที่มันฝึกในห้องกาลเวลามันเล่นแบบยาวมากอะจนกว่าตก meta ก็ปาไปหลายเดือนเลยนะกว่าจะจบเป็นปีเลยมั้งไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่แม่งนานมากตอนนั้น นะฮะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะผมบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าเรามาดูแค่นี้นะครับเรามาดูแค่หน้าที่ในการ support ของคุณปู่เนี่ยทำได้ประมาณไหน defense เป็นตัวเลขประมาณเท่าไหร่นะแต่ว่านี้คือเราไม่ได้อัพลิงก์นะเราลิงก์เวล1นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าอัพลิงก์ประมาณช่วงกลางๆเวล5เวล6เนี่ยจะเห็นผลต่างขึ้นไหม แบบพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าจะเพิ่มนะ จากพวกลิงก์ Guardian of Dragon Ball อะไรของภาคเด็กมันอ่ะ อาจจะทำให้ defense เยอะกว่าเดิมขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะถ้าเราไปอัพลิงก์มา แต่ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ defense มาหลัก 200,000 ได้ของตัว support สายฟรี ก็โอเคที่แจ่มสุดที่ผมมองว่ามันแจ่มสุดของตัวนี้ก็คือมัน มัน sup ทีม 40% ถึงแม้การ support 40 ต้องใช้เงื่อนไขได้กับโกคูเด็กแต่ มัน ต้องเล่นกับโกคูเด็กอยู่แล้วผมก็เลยมองว่าไอ้เงื่อนไขตรงเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขที่เขียนแค่ในตัวหนังสือเฉยๆแต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วไงก็เหมือนว่ามันก็แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากเพราะมันคือตัวละคร sup ที่ fix เลยว่าต้องเล่นกับโกคูเด็กเท่านั้นเพราะมันได้ทั้งลิงก์ทั้ง sup จาก passive เพิ่มด้วยนะเพราะถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้เล่นคู่กับโกคูเด็กอ่ะคุณจะเอาไปเล่นกับใครอ่ะมันก็ไม่มีแล้วไงเพราะว่าลิงก์ก็โอ้โหหาคู่ลิงก์ยากอีกอะไรแบบเนี้ยนะครับผมงั้นก็คือนี่แหละนี่คือตัวละครตัว sup ที่ทุกคนสามารถไปหามาได้ ไม่ต้องเปิดกาชาก็หาได้ฟาร์มฟรีๆเลยแถมได้เพชรฟรีแถมให้ด้วยนะจากการทำ mission ของด่าน Strike นะครับ เอาจริงนี่คือการทำตัวฟรีด่าน Strike นี่คือข้อดีคือมันได้เพชรเยอะเหมือนกันประมาณ 10-20 กว่าเพชรเลยมั้งไม่รู้ถึงมั้งนะผมฟาร์มมันก็เก็บเพชรดองต่อได้เลย นับว่าของดีเยี่ยมมากๆนั่นแหละ นะเสียดายจริงๆจุดที่ผมเสียดายก็คือไอ้ตรงการ์ดของเขานี่แหละมันเสียดายมาก ถ้าเกิดว่าการ์ดมันทำได้ง่ายอ่ะ มันจะสมบูรณ์แบบมากเลยเว้ยเป็นตัว sup ที่ดีแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้เพราะตอนนี้ผมมองว่าเขาเอาตัวรอดได้ไม่ดีเท่าไหร่ นะไม่ได้มีความสามารถในการหลบมาให้แต่มีการ์ดมาให้แต่การ์ดมันทำยากก็เลยแบบมองว่ามันก็เฉยๆไปแล้ว นะ SBR เล่นได้ผมมองว่า SBR เล่นได้ ต้องระวังด้วยแต่ red zone อะไรเงี้ยอาจจะไม่ไหว นะถ้าเป็น red zone ก็ต้องแบบเล่นแบบพยายามเลี่ยงการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดเลยอะแค่เอาวนมา support ให้กับโกคูเด็กเฉยๆเลยอย่างเงี้ย นะ เพราะไงสุดท้ายก็แล้วแต่ผมว่าตัวละครตัวฟรีด่าน Super Strike เนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ใช้ทุกตัว นะครับอยู่ที่ว่ามีใครได้ใช้มากกว่าใครแค่นั้นเอง ตัวไหนโอกาสได้ใช้บ่อยสุดก็มีแค่นั้นไม่ได้มีแบบว่าเป็นขาประจำขาแหล่งประจำของแต่ละทีมมัน ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะเป็นเกิดเป็นตัวละครตัวฟรีต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าแบบ อาจจะไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปของคุณปู่โกฮัง EZA ด่าน Strike นะครับผมนับว่าสำหรับผมพอใจในแง่ตัวฟรีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว อย่างน้อยดีกว่าพวก Mighty Mass Strike หรือว่าตัวของ พวกตัวละครที่มันทำ damage อย่างเดียวอ่ะ นะมันคนละแง่กัน นะครับแต่ถ้าผมมองว่ามันอาจจะดีกว่าตัวของไปคูฮังฟ้าตัว Strike ก็ได้นะ ไปคูฮังฟ้าตัว Strike อ่ะทำหน้าที่ support เหมือนกันแล้ว sup ให้กับทีม Outer World Warrior ด้วยก็เป็นทีมที่แบบว่ายังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่รอให้มันถูก buff ขึ้นมานะครับ ส่วนทีมของไอ้คุณปู่โกฮังที่เขาต้องอยู่ก็คือทีมของ DB Saga ใช่ไหมถ้าเทียบกันแล้วอ่ะเดี๋ยวในอนาคตมันได้ buff ไงคือมันจะดูได้ใช้งานมากกว่าไปคูฮังด้วยซ้ำในตอนนี้มันดูมีอนาคตมากกว่าแล้วคือมัน support ดีนะครับสามารถเอาตัวรอดได้ไหมนี่คือมันบางจังหวะนะ จะบอกว่าเอาตัวรอดได้ไหมก็เชิงๆไม่เชิงอย่างนั้นน่ะมันก็แบบ กลางๆเพราะ defense 200,000มันยังไม่ถึงขั้นแบบว่า จะสบายทุกด่านไงถ้าเป็นด่านปกติเออสบายแหละ200,000 defense แต่ถ้าด่านแบบสมัยใหม่ก็เริ่มจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ defense 200,000ต้องให้เขาติดการ์ดจริงๆถึงจะพอไหวแต่ก็นั่นแหละการ์ดอย่างที่บอกไปมันทำยากนะครับตามนี้ใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครของคุณปู่โกฮังด่าน Strike EZA คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับผมถือว่าโอเครอแค่โกคูเด็กได้ EZA เพิ่มนะรอกิจกรรมโกคูเด็กเข้ามาเนี่ยจะได้ใช้งานเพิ่มเติมแน่นอนนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย